เว็บบล็อก เปิดเผย Line นิยมใช้เพียง สาม ประเทศทั่วโลกเท่านั้นข่าวจาก พี พี ที ออนไลน์ เว็บบล็อกไอทีเผยความนิยมใช้แอปพลิเคชัน Line ร่วงจากปี สองศูนย์สองหนึ่ง นิยมใช้ เพียง สาม ประเทศทั่วโลกเท่านั้น ซึ่งก็รวมประเทศไทยด้วย เว็บที่หรือแพลตฟอร์มที่มีคนใช้เยอะที่สุดนั่นก็คือแอปพลิเคชัน WhatsApp ขึ้นแท่น แอปแชท ยอดนิยมอันดับหนึ่ง คนจีนนิยมใช้ WhatsApp มาก แอปพลิเคชันแชทที่นิยมใช้งานสูงสุดในประเทศไทย หนีไม่พ้นแอปพลิเคชัน Line ซึ่งนอกจากจะส่งข้อความหากันได้แล้ว คือประเทศที่ใช้ Line เยอะที่สุดก็คือเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น แล้วก็ไทยเนี่ยแหละ อันดับหนึ่งอ่ะ อันดับหนึ่งอ่ะ เกาหลีใต้ อันดับสองอ่ะ ญี่ปุ่น อันดับสามเนี่ย ไทย ซึ่งนอกจาก แอปพลิเคชันที่ใช้ในการสื่อสารเนี่ย อันดับหนึ่งอ่ะ อันดับหนึ่งของโลกอ่ะ คือ WhatsApp Line นี่ไม่ใช่ แล้วก็มีคนใช้ Line น้อย น้อยลงด้วยนะ แต่ Line คนไทยจะชอบใช้ Line มาก เพราะว่า ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนไทยถึงชอบใช้ Line มาก แต่เอ๋ก็ใช้ Line มานานแล้วนะ แอปพลิเคชันที่คนนิยมใช้มากที่สุด อันดับหนึ่ง WhatsApp อันดับสองก็ Line อันดับสาม Telegram ถามว่า เออ Telegram เนี่ยมัน มันเป็นยังไงอะไรยังไง Telegram ก็ เอ๋มองว่า Telegram มันก็คล้ายๆ Line นะ คล้ายๆ จะว่า จะว่าเหมือนเลยทีเดียวก็ไม่ได้ Telegram ก็คล้ายๆ Line คนไทยที่เล่น Telegram ก็มี ในประเทศไทยอ่ะ คนที่เล่น Telegram เล่น WhatsApp ก็มี แล้วก็แอปพลิเคชันยอดนิยมในไทยอ่ะ ก็คือ เนี่ยแหละ TikTok Shopee Lazada Shopee TikTok อันดับหนึ่งตลอดกาลที่ เอ่อ ครองตำแหน่ง อันดับหนึ่งตลอดกาลที่ครองตำแหน่งมาหลายปีก็เฟซ เฟซบุ๊กของไอ้มาร์คซักเกอร์เบิร์ก คือ ช่วงหลังๆ Facebook มันอ่ากวนตีนอะ เอ๋ก็เลยไม่ค่อยอยากสนใจเท่าไหร่ เพราะว่า คือจริงๆอ่ะ เอ๋คิดว่าถ้ามันมี ถ้ามันมีแพลตฟอร์มดีๆ หรือแอปพลิเคชันใหม่ดีๆ ขึ้นมาแทน Facebook ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้ามันมีแพลตฟอร์มดีๆ ขึ้นมาแทน Facebook ได้อะก็ดี จะดี เพราะว่า เอ่อกฎชุมชน กฎชุมชนหรือกฎมาตรฐาน Facebook เนี่ย มันไม่โอเค บางทีเราไม่ได้แชร์ข่าวอะไรเลย เออ บางทีเราไม่ได้แชร์ข่าวอะไร เราก็แค่แชร์ลิงก์ เราก็แค่แชร์ลิงก์ของ YouTube เนี่ย แต่มันก็มีปัญหา คือแพลตฟอร์ม ไม่ไม่ค่อยอ่าแพลตฟอร์มเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยสนุกเหมือนช่วงแรก เพราะว่า Facebook เนี่ยออกกฎมาตรฐานชุมชนใหม่ๆออกมาเยอะ ทำให้เป็นการจำกัดสิทธิ์ บางทีบางคนเนี่ยเสนอข่าว ต่อต้านวัคซีนหรือข่าวอะไรก็ตามเนี่ยก็ โดนโดนเขาเรียกอะไรนะ โดนแบน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ เอ ไอ ของ Facebook เนี่ยเขาตรวจจับอยู่ตลอดเวลาไงว่าคนเนี้ยโพสต์เรื่องอะไร ถ้าคนเนี้ยมันโพสต์เรื่องสงคราม คนเนี้ยโพสต์เรื่องต่อต้านวัคซีน หรือคนเนี้ยโพสต์เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับการเมืองอ่ะ ถ้าคนเนี้ยโพสต์เรื่องการเมืองหรือโพสต์เรื่องที่เกี่ยวกับพวกต่อต้านมากๆเนี่ยก็คือว่าเออ เอ ไอ เอ ไอ ของ Facebook มันตรวจเจอมันก็จะระงับข้อความนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเมืองและศาสนาเนี่ยมันก็ มีสิทธิ์โดนโดนแบน Telegram ก็จะเป็นแอปที่นิยมใช้ในสิบประเทศ อาร์เมเนีย กัมพูชา อิรัก อาร์เมเนียเนี่ยรู้สึกจะอยู่ใกล้ๆฝรั่งเศสนะ อิรัก คาซัคสถาน คีร์กิสถาน จอร์แดน ลัตเวีย อ่ามอลโดวา ยูเครน และอุซเบกิสถาน รู้สึกไอ้อะไรประเทศที่มันลงท้ายด้วยอะไรสถานสถานเนี่ย มันจะเป็นประเทศที่อยู่ใกล้ๆรัสเซียเนี่ย คาซัคสถาน เคอร์กิสถานอะไรพวกเนี้ย ส่วนจอร์แดนมันจะเป็นประเทศที่อยู่ตรงตะวันออกกลางอ่ะ อิรัก จอร์แดนเนี่ยอยู่ในตะวันออกกลาง กัมพูชาหลงมาได้ไงไม่รู้ กัมพูชาก็อยู่ก็อยู่เนี่ยแหละ กัมพูชาใกล้ๆเรา จริงๆแล้ว Telegram เนี่ยมันเป็นแอปที่ เอ่อ มิจฉาชีพนิยมใช้เหมือนกับ Line อ่ะ พวกมิจฉาชีพออนไลน์ แล้วก็ พวกบ่อนพนันออนไลน์ พวกพนันออนไลน์จะนิยมใช้ Telegram กับ Line แล้ว บางทีมันก็แฮ็ก บางทีพวกมิจฉาชีพเนี่ยมันก็แฮ็ก มันแฮ็ก Telegram ของเราเนี่ยแหละ มันแฮ็ก Telegram ของเรา แล้วก็เอา Telegram ของเราไปโปรโมท เว็บพนันออนไลน์เฉยเจ้ยเลย เครื่องมือสื่อสารในทุกวันนี้กลายเป็น อันตรายกับเราโดยไม่คาดคิด เวลามีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาเนี่ยนะ ควรจะปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตในมือถือของคุณนะ ปิด Wi-Fi ปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตทางซิมอะ เวลามีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามา หรือมือถือที่มีการใช้แอปพลิเคชันธนาคารน่ะ ควรจะเป็นมือถือที่ ไม่ได้เชื่อมต่อกับ ซิม ใช้เป็นมือถือเปล่าก็ได้ มือถือที่ไม่ได้ตึมือถือที่ไม่ได้เชื่อมต่อกับซิมมือถืออะ เวลาคนโทรเข้ามาเนี่ย มันจะมีเครื่องตรวจวัดนะว่าไอ้เบอร์เนี้ย อย่างมือถือที่เอ๋ใช้หลักๆเนี่ย เป็นมือถืออย่างมือถือที่ใช้เอ๋ใช้แบบแบบหลักๆเลยอะ มันก็เป็นมือถือที่เอ๋ไม่ได้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะ ใช้โทรเข้าโทรออกได้แค่นั้นนะจบ เพราะอะไร เพราะว่าคือมิจฉาชีพเนี่ยมันมีวิวัฒนาการที่ น่ากลัวมาก บางคนเนี่ยแค่รับสายเนี่ยเงินหายแล้วนะ คือบางคนน่ะ มีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามา รับสายปุ๊บเงินในธนาคารหาย บางคนเนี่ยเจอหลอก อ่า เป็นไอ้เบอร์ไอ้เนี่ย เบอร์ เอ ไอ เอส โทรมาเลย มือบนมือถือของเราเนี่ยมันจะขึ้นเลยไง บนมือถือของเรามันจะขึ้นเลย เอ ไอ เอส แล้วบางทีพวกเนี้ยมันเป็นนักจิตวิทยาไง มันจะใช้จิตวิทยาทำให้เรากลัวเพื่อที่ให้เราพลาด ทั้งคลิปโป๊ที่มันปล่อยเนี่ยมันก็มีไวรัสแฝงอะไรเยอะแยะ โทรมาด่า โทรมาก่อกวน โทรมาข่มขู่ทุกอย่าง คนพวกนี้น่ากลัวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราต้องรู้ทัน เทคโนโลยีและรู้จักการระมัดระวังตัวถึงจะปลอดภัยจาก มาร พวกนี้เป็นมาร เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราก็จะไปไว้ใจระบบธนาคารมากไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารที่ฉ้อฉลก็ขายข้อมูลของเราให้กับ พวกมิจฉาชีพ พวกมิจฉาชีพเนี่ยได้ข้อมูลเรามาจากเจ้าหน้าที่ธนาคารที่ฉ้อฉลด้วยส่วนหนึ่ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็พูดเท่านี้แหละค่ะ